ขอใช้เวลานะครับผมในการสดุดีนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ทำให้มีภาพนี้ในงาน
เออ
The Game Award นะครับจาก
อืม
Capcom จากผู้กำกับคามิยะหรือคุณอิคุมิ ที่เขาตอนที่เขาเคยทำ Tokyo Ghostwire แล้วก็เขาเคยเป็นทีมงานเบื้องหลังของ
อืม
งาน OKAMI เรื่องนี้เขาไปอยู่ฝั่ง art ด้วยนะแล้วก็หลังจากที่ออกจาก
อืม
Capcom ไปเนี่ยเขาก็ผลักดันนะครับว่าที่จะให้OKAMI มีภาคต่อมีข่าวมาแบบสัก 4-5 ปีที่แล้วได้แล้วนะครับแล้วก็ข่าวก็เงียบไปนะแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็แบบ Capcom ก็ดูเงียบๆมากกับ title นี้นะไปช็อป Capcom เองเนี่ยสินค้า
อืม
OKAMI ก็มันมีแบบ shelf เล็กๆอะไรเงี้ยขายตุ๊กตาหมาสีขาวอะไรประมาณนั้นแบบไม่ได้ใหญ่โตอะไรเนาะแล้วก็มีไอเกมคุนิสึกามิที่เอา
อืม
OKAMI ไปโหนนิดหน่อยแล้วก็เราก็รู้สึกแบบว่า ตอนนั้นผมยังนินทาอยู่เลยว่า Capcom มึงเอาแบบทรัพยากรที่ควรจะทำ
อืม
OKAMI เนี่ยมาทำคุนิสึกามิ เนี่ยนะ แล้วคิดว่าหวังว่าแฟน OKAMI จะ happy กับการที่คุณไม่ทำ OKAMI แต่คุณทำคุนิสึกามิเนี่ยเหรอวะอะไรเงี้ยผมเคยบ่นไปนะครับแต่ว่า
อืม อืม อืม
ก็ต้อง ขอโทษและขอบคุณนะครับที่จริงแล้วโอ้โห คุณก็ไม่ทิ้งนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายทุกผู้เกี่ยวข้องที่
อืม
ทำให้ OKAMI โปรเจกต์ภาคต่อเกิดขึ้นนะครับขอบคุณกราบขอบคุณขอบคุณจากใจเลยบอกเลยว่าณตอนที่มันประกาศผมแบบว่าผมดูสดๆอยู่อะแบบไอ้เหี้ยกูแทบร้องไห้เลยอะแบบ
อืม
เอางี้แล้วกัน
ก็ควรจะร้องไห้อยู่
นี่คือเกมที่ผมรักที่สุด คือ
อ่า
ณตอนนี้เกมมันเป็นเกมตั้งแต่สมัย Play 2แล้วนะครับปี 2006นะตอนนี้18 ปีแล้ว
อืม อืม โอ้
ดังนั้นเนี่ยมันจะ ใครตอนนี้นะมันหาเล่นได้บน Steam นะราคาถูกมากนะช่วงลดบ่อยมากลดทีนึงคือเหลือประมาณ200 บาทอ่ะ
อ่า อืม ใช่ เหลือร้อย
100 บาท200 บาทเอง
ร้อยปลายๆ170อืม
แต่เกมแม่งเล่นได้ประมาณ20ชั่วโมงเลยนะเว้ย
อืม
ซึ่งแบบคุ้มมาก คือเล่นแบบผ่านเนื้อเรื่องเร็วๆยัง20ชั่วโมงเลยนะเว้ยถ้าเล่นเก็บหมดก็หลายสิบชั่วโมงอยู่นะ
อืม
ซึ่งตอนผมมีไลฟ์กับสมาชิกไปแล้วนะครับว่าแบบเล่นตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็เก็บ
อืม
collectible เกือบครบเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ลองนับเวลาดูแล้วกันกับสมาชิกลองไปย้อนดูก็ได้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นเนื้อเรื่องจบเนื้อเรื่องแบบวนๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะ
อืมก็มีนั่น
แต่ว่า นะนี่คือเกมที่ผมรักที่สุดมาจนถึงตอนนี้เลยเพราะว่า
อืม
ถามว่าทำไมถึงรักใช่ไหม ผมเคยเล่าไว้แล้วแต่ว่าขออธิบายคร่าวๆเลยก็คือ
อืม
OKAMI เป็นเกมที่ มันเหมือนกับแบบเกมที่รวมจักรวาลของนิทานญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
มันคือประมาณว่า ใน มันเหมือนว่าทั้งนิทานญี่ปุ่นหลายๆเรื่องตำนานญี่ปุ่นหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นแบบ ยามาตะโนโอโรจิจิ้งจอกเก้าหางนะโมโมทาโร่ อะไรอะ อะไรนะตัดลิ้นนกกระจอกมีอะไรอีกอะ
อืม
แปดสุนัขเคนเดนคังุยะ
อืม
สารพัดอย่างแต่มันอยู่ใน world line เดียวกันมันอยู่ในโลกเดียวกันแล้วมันเอา
อืม
story ที่มันแบบเป็น lore ของแต่ละคนมาผูกให้มันอยู่บน storyline เดียวกันได้ประมาณนั้นน่ะมันคือคิดเรื่องมาแบบนั้นเว้ยแล้วเรารู้สึกแบบณตอนนั้นน่ะเราตื่นตาตื่นใจมากกับไอเดียของเขา
อืม
ทำให้แบบทุกอย่างมันลอยไปอยู่บนเส้นเรื่องเดียวกันได้อาจจะมีดัดแปลงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งแล้วมันเป็นเกมแบบ
อืม
adventure นะครับแบบ adventure กึ่งๆ
อืม
RPG มัน
Open World ป่ะ
เป็น Open World แบบมินิก็คือแบบ
อืม
มันโครงมันเป็น Open World ก็จริงแต่ map มันเล็กมากถ้าเทียบกับ
อืม
Open World ปัจจุบันนี้เนาะแล้วก็เป็นเกม
อืม
Play 2แล้วก็เป็นเกมที่พยายามสร้าง art style ออกมาแบบศิลปะญี่ปุ่นซึ่งแน่นอนมันแบบมันสเปคเราทุกอย่างเลยไงถูกป่ะ
อืม อืม
มันทุกอย่างเลยเว้ยดังนั้นน่ะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้นะครับมี concept หนึ่งตรงที่ว่าเขาไม่ได้มองว่าเทพเจ้ามันคือสิ่งที่แบบอยู่เหนือมนุษย์ขนาดนั้นแบบอยู่เหนือแล้วต้องมาครอบแบบครอบงำมนุษย์หรือครอบครองมนุษย์หรือโปรดสัตว์อะไรเป็นเหมือนแบบมองเหมือนแบบมองมนุษย์เหมือนแบบเทพเจ้ามาโปรดสัตว์อะไรเงี้ยเกมมันไม่ได้ถ่ายทอดแบบนั้นแต่เกมมันถ่ายทอดเหมือนประมาณว่ามนุษย์กับเทพเจ้าอ่ะคือสิ่งมนุษย์หรือสรรพสิ่งกับเทพเจ้าอ่ะคือสิ่งที่ต้องที่เกื้อกูลกันเว้ย
อืม
ประมาณว่า เทพเจ้าจะมีพลังได้ ต้องมาจากศรัทธาหรือความสุขที่มาจากสรรพสิ่งต่างๆถ้าสรรพสิ่งต่างๆไม่มีความสุข เทพเจ้าก็จะไม่มีพลัง ดังนั้นสิ่งที่เทพเจ้าทำมันจะต้องเป็นแบบเป็น
อืม
trade-off กับสรรพสิ่งอะเทพเจ้าก็ต้องทำดีหรือช่วยเหลือให้สรรพสิ่งมีความสุขแล้วสรรพสิ่งก็จะ มอบความสุขนั้นกลับมาเป็นพลังให้กับพระเจ้าเป็นต่อให้เทพเจ้ามีชีวิตได้อะไรเงี้ยซึ่ง ท้ายที่สุดนะ ตอนจบของเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบแม่งตราตรึงมากกับ concept นี้นะซึ่งก็เลยแนะนำว่าใครที่เล่นเกมบน Steam เนี่ยไปหาซื้อเล่นได้นะครับแล้วก็มันมีเวอร์ชัน PS4 ไม่รู้เหมือนกันว่า PSN มีขายอยู่หรือเปล่าแต่ว่า
ไม่คุ้น เลยไม่เคยเจอเลย
นะแต่ว่า PS4 มันมีเวอร์ชัน
อืม
remaster ขายอยู่นะครับซึ่งก็อ่ะใครสนใจก็ลองหาทางเล่นดูได้เพราะว่ามันมีช่องทางถูกลิขสิทธิ์เยอะแยะแต่
อืม
Steam น่าจะง่ายสุดแล้วในตอนนี้นะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ย Capcom ประกาศภาคต่อแล้วผมก็ รอคอยอย่างใจจดใจจ่อแล้วก็คาดหวังมากๆที่เกมนี้ จะ มาให้เราสัมผัสได้เมื่อไหร่ก็รู้สึกแบบ ชีวิตนี้มีเป้าหมายเพิ่มอีกอย่างหนึ่งแบบเป็นแบบเป็น checkpoint อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า checklist อะ อะไรประมาณนั้นอะ
อืม
checklist อีกอย่างนึงที่แบบว่า
<chuckles>
นะก็ต้องติดตามเนาะ